Let's rock.
สวัสดีครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับโดยเรเซอร์เบนกับช่อง Hattrick Hero ในวันนี้นะครับขอนำเสนอเรื่องราวดาวยิงปีศาจแห่งทัพม้าลายดูซาน วลาโฮวิชก่อนอื่นนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนผู้ใจดีนะครับที่คอยสนับสนุนให้พวกเราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับเขาเนี่ยมีการแจกเสื้อของเมสันเมาส์นะครับเป็นเสื้อเชลซีพร้อมสกรีนเบอร์สิบเก้ากับสกรีนชื่อของเมสันเมาส์ลงไปด้วยนะครับยังไงก็ดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ หลังจากที่มีข่าวมากมายนะครับว่าดูซาน วลาโฮวิชคนนี้จะย้ายทีมออกไปในช่วงของตลาดมกราคมครับแหมเรียกได้ว่าตั้งแต่ตลาดหน้าหนาวเปิดมานี่วลาโฮวิชมีทีมที่สนใจเนี่ยไม่เว้นแต่ละวันเลยนะครับและทีมที่มีความสนใจมากที่สุดเนี่ยก็คือปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับโอ้โหมีการทำไดโค้งไดคัตมีการตัดต่อรูปไปเยอะมากมายครับว่าวลาโฮวิชเนี่ยจะกลายเป็นศูนย์หน้าคนใหม่ของอาร์เซนอลแห่งถิ่นเอมิเรตสเตเดียมแต่ท้ายที่สุดนะครับดีลนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นเนื่องจากค่าตัวนั้นมันมหาศาลมากๆเลยครับโห เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านยูโร ซึ่งอาร์เซนอลเองเนี่ยก็ต้องแข่งขันกับหลายทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นสเปอร์อริตลอดกาลในนอร์ทลอนดอนดาร์บี้จะเป็นนิวคาสเซิลแอตเลติโกมาดริดหรือว่าจะเป็นบริเซียดอร์ทมุนด์แต่ท้ายที่สุดนะครับทีมที่มาเหนือเมฆมาปาดหน้าเค้กเนี่ยก็เป็นทีมผู้แข่งร่วมลีกของทางฝั่งของฟิออเรนติน่าครับอย่างมาลายูเวนตุสนะครับมาแค่ไม่กี่วันนะครับมีข่าวประมาณสักเกือบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสุดท้ายครับสองทีมนี้ตกลงค่าตัวกันได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมดูซาน วลาโฮวิชเนี่ยย้ายจากฟิออเรนติน่าครับย้ายไปสู่มาลายูเวนตุสด้วยค่าตัวเจ็ดสิบห้าล้านยูโรค่าเนี่ยอยู่ที่ราวๆเจ็ดล้านยูโรต่อปีแล้วก็เซ็นสัญญากันถึงปีสองพันยี่สิบหกบวกออปชั่นขยายสัญญาได้อีกหนึ่งปีกันไปนะครับผมสำหรับการย้ายทีมครั้งนี้นะครับจะทำให้ดูซานคนนี้เนี่ยเป็นนักเตะที่มีสถิติค่าตัวสูงที่สุดในตลาดมกราคมของศึกเกาโชเซเรียอาด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นดีลที่ทำการขายนักเตะได้แพงที่สุดของฟิออเรนติน่าเป็นสถิติของประวัติศาสตร์สโมสรเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่าโอ้โหดีลนี้นั้นฟิออมีแต่ได้กับได้นะครับเพราะย้อนกลับไปเมื่อสี่ปีที่แล้วนู่นครับตอนที่ดูซานเนี่ยอายุประมาณสักสิบแปดขวบได้เนี่ยเขาย้ายมาจากปาร์ติซานเบลเกรดในลีกของเซอร์เบียช่วงของซัมเมอร์ในปีสองพันสิบแปดค่าตัวเพียงแค่ หนึ่งจุดเก้าห้า ล้านยูโรเท่านั้นนะครับกำไรเหนาะๆมากๆนะครับและนี่ก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีมากๆเพราะว่าสัญญาของดูซานเนี่ยเหลือเพียงแค่สิบแปดเดือนหรือว่าหนึ่งปีครึ่งเท่านั้นและได้ราคาดีแบบนี้ครับทำให้นั่นของโรโกเบนิโตโคมิโซเจ้าของฟิออเรนติน่าชาวอเมริกันวัยเจ็ดสิบสองปีนั้นตัดสินใจขายเขาออกจากทีมอย่างแน่นอนว่าโอ้โห ได้เงินเยอะขนาดนี้ใครจะเก็บเอาไว้เลยครับผมทีนี้ครับมารู้จักกับดูซาน วลาโฮวิชกันนิดหนึ่งละกันนะครับผมเขาเกิดเมื่อ ยี่สิบแปด มกราคมในปี สองพัน จะ ยี่สิบสอง ปีและอีกประมาณ สอง วันนะครับผมเกิดที่เมืองเบลเกรดที่ประเทศเซอร์เบียนั่นแหละครับผมเขาคนนี้ครับมีแววมาตั้งแต่เด็กๆนะครับแล้วก็ไต่ระดับจากอะคาเดมี่เล็กๆขึ้นมาสู่ทีมใหญ่ๆนะครับเริ่มจากการเล่นกับอัลติน่าเซมุนย้ายไปที่ โอ เอฟ เค เบลเกรดแล้วก็ย้ายไปเรสตาร์เบลเกรดกันเนี่ยเป็นทีมที่ใหญ่ขึ้นแล้วนะครับแต่พออยู่กับเรสตาร์เบลเกรดเนี่ยในวัยสิบกว่าขวบเนี่ยไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามสักเท่าไหร่นะครับก็เลยย้ายไปลีกร่วมเมืองของเรสตาร์แม่งเลยครับย้ายไปสู่ปาร์ติซานเบลเกรดในวัยสิบสี่ปีเศษๆเท่านั้นนะครับและพอไปปาร์ติซานนี่แหละเหมือนกับ เกิดใหม่ครับได้รับโอกาสการลงสนามเยอะมากมายครับมันจะเป็นการลง ยู สิบเจ็ด ยู สิบเก้า และพอมาถึงอายุประมาณสักสิบสี่กว่าๆสิบห้าปีในตอนนั้นนะครับเขาได้รับโอกาสการขึ้นสู่ชุดใหญ่ครับในยุคของอีวานโทมิกและเขาคนนี้ครับลงไปถึงสิบแปดเกมทำไปสามประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์และจากนั้นมาครับก็เริ่มถูกทางฝั่งของสื่อจากเซอร์เบียเนี่ยโอ้โหจับตาแล้วก็พูดถึงอย่างมากเลยนะครับว่าโหนักเตะคนนี้แหละจะเป็นกำลังหลักอายุน้อยแต่ฟอร์มดีฟอร์มโหดรูปร่างใหญ่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าณตอนนั้นโอ้โหเรียกได้ว่ากลายเป็นสุดยอดดาวรุ่ง wonderkid แห่งเซอร์เบียกันไปในที่สุดนะครับและฟอร์มดีแบบนี้ครับทำให้ฟิออเรนติน่านั้นดึงตัวไปร่วมทัพครับในตลาดซัมเมอร์สองพันสิบแปดด้วยค่าตัว หนึ่งจุดเก้าห้า ล้านยูโรมาตอนแรกนี่ก็เล่นทีมกับทีมสำรองไปก่อนของม่วงมหากาฬนะครับก็ทำผลงานได้ดีเลยครับยิงไปถึงสิบเก้าประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ในทีมสำรองของฟิออร์นะครับและสุดท้ายครับสเตฟานโน เปียรี่ครับกุนซือชุดใหญ่ของฟิออร์เนี่ยดึงเขาไปเล่นชุดใหญ่แล้วก็ลงไปสิบเกมแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นบทบาทตัวสำรองและก็ผลงานไม่ได้มีอะไรครับจนกระทั่งในปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ เนี่ยก็ได้เริ่มโอกาสได้ลงสนามเป็นตัวจริงมากยิ่งขึ้นนะครับก็ยิงบ้างยิงในแปดประตูสองแอสซิสต์นะครับแล้วก็จากนั้นมาครับก็เริ่มรับโอกาสการลงสนามนะครับและที่พีคที่สุดคือปีที่ผ่านมาครับ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเรียกได้ว่าปีมันเป็นแบบปี roller coaster นะครับคือจะแย่ก็แย่สุดๆจะดีก็ดีใจหายนั่นเองนะครับผมอ่าทางด้านของวลาโฮวิชคนนี้ครับปีก่อนนี้นะครับยิงได้ในเกมที่สามของฤดูกาลนะครับในเกมที่ฟิออร์เนี่ยแพ้ต่อลาซามไปสองต่อหนึ่งหลังจากนั้นมาครับสิบเกมเนี่ยโอ้โหวลาโฮวิชคนนี้ไม่มีเลยแม้แต่ประตูเดียวและเขาคนนี้ครับถูกแฟนบอลนะโอ้โหไปรุมด่าตามทวิตเตอร์รุมด่าใน ไอ จี Instagram ส่วนตัวของเขาจนเขาเนี่ยต้องปิดบัญชีปิดคอมเมนต์หนีไปเลยเพราะโอ้โหรับไม่ไหวครับมากลด่ากันเยอะแยะมากมายจนเกือบเป็นโรคซึมเศร้ากันไปเลยนะครับแต่สุดท้ายนะครับดูซาน วลาโฮวิชคนนี้เนี่ยใจแกร่งนะครับกลับมาในช่วงของกลางเดือนธันวาคมในปี สองพันยี่สิบ พอกลับมาปุ๊บนะครับยิงใส่ซาซูโอโลได้เกมที่เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งจากนั้นมาเลยครับดูซานคนนี้กลายเป็นปีศาจร้ายเลยครับยิงแฮตทริกใส่เบเนเวนโตยิงสองดอกใส่อาตาลันตาโบโลญญาลาซิโอ แล้วก็ยิงใส่ม้าลายได้ด้วยนะครับหนึ่งประตู แล้วก็จบฤดูกาลมาครับทำไปถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูกับอีกสองแอสซิสต์และจากนั้นมาครับดูซานคนนี้ฟอร์มโคตรโหดอย่างต่อเนื่อง และตอนนี้ครับเป็นดาวซัลโวเท่ากับชิโร่อิโมบิเล่ของลาซิโออยู่นะครับผมก็ต้องมารอดูเลยครับว่า เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรครับที่ดูซานคนนี้ย้ายจากฟิออร์มาสู่ยูเวนตุสผลงานจะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ครับทำการแข่งขัน ในเรื่องของดาวซัลโวกับอิโมบิเล่มันแน่นอนครับสิบเจ็ดประตูเท่ากัน แต่คราวนี้ครับมาอยู่กับยูเวนตุสตัวป้อนตัวจ่ายมีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับผมคิดเห็นยังไงกับดีลดีลนี้เกี่ยวกับดูซาน วลาโฮวิชแพงไปไหมคิดว่าจะปังหรือว่าจะแป๊กก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเพราะว่าทางด้านของยูเวนตุสเนี่ยมีงานหลายอย่างรออยู่นะครับต้องจบ top four ไปอย่างน้อยเพื่อรักษาสิทธิ์ไปเตะเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรวมไปถึงเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยมีคิวเจอกับบียาร์เรอัลในรอบสิบหกทีมสุดท้ายอีกด้วยซึ่งจะเตะกันในช่วงของกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้แล้วและก็ต้องมารอดูนะครับว่าดูซานคนนี้จะช่วยทีมได้หรือเปล่าคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมและนี่เลยครับก็เป็นเรื่องราวของดูซาน วลาโฮวิชดาวยิงปีศาจร้ายแห่งทัพม้าลายเรื่องเด็ดเจ็ดยับเดอะเรสเบนกับช่อง Hattrick Hero วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ